And love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
こんにちは皆さんยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮารุกินะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ คือตอนนี้ช่องฮารุกิของเรานี่ถึง หกพัน sub แล้วนะ เป็นมันไวมากผมไม่ทันตั้งตัวเลยคือ จะขอบคุณตั้งแต่ ห้าพัน sub แล้ว อันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับ ก็หวังว่าจะติดตามต่อไปนะครับอ่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน วันนี้เราจะมาหนึ่งหนึ่งกับแข็งแกร่งฟอร์เรนนะครับ <coughs> ก่อนอื่นเลยผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า ผมไม่เคยหนึ่งหนึ่งกับฟอร์เรนมาเลยสักครั้งนะครับ คือไม่รู้ว่าจะออกของยังไงว่าจะสู้ยังไงนะครับ อืมเพราะว่าโหมด ห้าห้า กับโหมด หนึ่งหนึ่งเนี่ยมันต่างกันนะครับ การรีดตังการเก็บตังอะไรเงี้ยมันต่างกันแน่นอนนะครับ คือถ้าเราเล่นโหมดสามทางเนี่ยก็คือโหมด ห้าห้า ใช่ไหมโหมดจัดอันดับอย่างเงี้ยคือของมันจะไล่ๆกันนะครับ คือถ้าเรามีคีเรามีตัดเลือดเงี้ยเขาก็จะมีประมาณแบบพวกอาจจะตัดเลือดสู้เราไม่ก็โล่น้ำแข็งอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือของมันจะไม่ไกลกันมาก เราก็จะพอสู้ได้เนาะแต่คือถ้ามาในโหมดหนึ่งหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเราเกมตามตั้งแต่แรกเนี่ยของมันจะฉีกไปเลยนะครับ อืมประมาณนี้นะครับ โอเค ผมขอสรุปไว้ตรงนี้เลยนะ คือฟอร์เรนต้นเกมครับ คือฟอร์เรนกินขาดเลยนะครับ ส่วนกลางเกมเนี่ยถ้าเกิดของเท่ากันก็ต้องดูที่ skill play นะครับ พอสูสีผมว่านะ แต่ถ้าท้ายเกมเนี่ยครับ Allain ยังไงก็กินครับ แค่ ulti ก็เลือดหายแล้ว ลงมาล็อกขาอีกนะครับ ประมาณนี้ ก็คือถ้าไม่มีล้างไม่มี Purify ก็คือตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่มีใครเถียงได้เลย เพราะว่า damage มันเวอร์เกินนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค โอเคครับ คุณมหาเทพลำสังหารก็เข้ามาในห้องแล้วนะครับ เขาถามว่ากติกาอะไรนะครับ <laughs> ผมรู้ว่าแพ้แต่ก็มาเล่น คือไม่ขนาดนั้นนะครับ โอเคครับ ผมก็เลยบอกว่ากด สิบ ตัวไม่ออกของ sup นะครับ ก็คือกะจะฆ่าเขาเลยนะ ก็คือแบบจะลองดูว่าถ้าเกิดตัวเราไปเจอกันในเลนเนี่ยไม่ออกของ sup ไม่ออกล้างเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แต่คือถ้าของผมตันถ้าเขาไม่ออกล้างเนี่ยคือมันไม่ไหวจริงๆนะครับ อืมมันต้องมีล้างเนาะเพราะว่าเราล็อกขาเขาก็ไม่ได้ลำอะโอเค ผมก็เลยบอกว่าผมไม่ออกนะ ส่วนคุณออกได้เขาบอกใจร้ายไปไหม <laughs> โอเค ไม่กะเอาผมแพ้เลย <laughs> ไม่ขนาดนั้นครับ ไม่ขนาดนั้นไปโอเค ลุยกัน โอเคครับ ส่วน set item จะปรับตามใช้ตามรูปเกมนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้หนึ่งหนึ่งกับฟอร์เรนนะ ส่วน rune ก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับ โอเคครับ คือคุณมหาเทพรำสังหารเนี่ยเขาเอา Purify มานะครับ คือก็กะจะล้างสองต่อเลย <laughs> กะไม่ให้ผมล็อกเลยอ่ะ ก็เลยนะ ก็คิดว่าเล่นยากอยู่นะครับ เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่เล่นช่ำที่สุดคนหนึ่งเลยนะครับ ที่ผมเคยเจอมา คือผมดูอะไม่มีใครลำเป๊ะแบบ ช่องฟอเรนซี่อะก็คือลำเป๊ะแล้วนะ ผมว่าแบบโคตรโหดเลย เจอมหาเทพลำสังหารคือแบบเหมือนออกแบบตัวละครมาเองอะ ว้าเนี่ยครับเขากดเวลหนึ่งเลยนะครับ คือเขาจะเวลสองก่อน คือถ้าเขาเวลสองก่อนนะครับ ฟอร์เรนเป็นตัวที่เวลสองสู้ใครก็ได้นะครับ ผมก็ยังไม่บวกนะครับ ถ้าเราเราต้องเล่น safe ไว้นะ เพราะว่า เวลสองเราสู้ไม่ได้นะครับ อืมเขากดดันเข้ามาเลย จะเอาผมในป้อมเลยอะโหดอะคือเขาก็แบบ คือเวลามันไปเรื่อยๆ มันจะ late game เรื่อยๆนะครับ แต่ เขาก็ไม่อยากให้ไป late game ใช่ไหมไม่อยากให้ผมมีของอย่างเงี้ยเขาก็จะพยายามฆ่าผมก่อนที่จะมีของนะครับ ประมาณนี้ โอเคผมก็เคลียร์ creep นะครับ เนี่ยเคลียร์ creep แล้วก็ถอยนะครับ คือบางทีเขาจะยืนชน creep ไว้ให้นะครับ แล้วก็โซนไม่ให้ผมได้เวลนะ เออประมาณนี้ เราก็ติดป้อมไว้นะครับ เพราะว่าเราสู้ไม่ไหว เราต้องมีคีนะครับ อย่างที่ผมบอก เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่สู้กับฟอร์เรนในเลนนะครับ คือเราต้องมีคีตัดเลือด แล้วก็รองเท้ากันสถานะนะครับ เมื่อกี้ผมซื้อรองเท้าผิดผมต้องเปลี่ยนละ <laughs> ผมดีตาย คุณไม่ตายหรอกผมเนี่ย โอเค อย่าทำร้ายผมเลย อย่าแกล้งผมเลย late game ผมตาย <laughs> ก็จริงครับ คือขนาดอันดับหนึ่งฟอร์เรนยังบอกเลยนะครับว่า late game เนี่ยเขาสู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาแบบ ตัวมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ ตัวมันเหมือนกับแบบถ้าเราล็อกขาเขาก็ไม่ทันขยับอยู่แล้วเนาะ ประมาณนี้ ถ้าเขาไม่มีล้างนะครับ นี่ creep ดันเราก็เอา creep นะครับให้หมด โอเคครับ เราไม่มีของนี่เราสู้ไม่ได้นะครับ เราต้องมีของนะ เขาบอก late game ผมแพ้ดิ ใช่ครับ พอเรนมันตัวแพ้ late game ผมไปสู้ต้นเกมผมก็แพ้เหมือนกัน <coughs> โบเคนด้วยออกโบเคนว่ะ กะลำผมชุดเดียวตายอ่ะสามดอกชั่วชั่วตาย เนี่ยนะครับเขายืนโซนนะครับ ผมไม่ได้เวลนะ เขาพยายามไม่ให้ผมได้ creep นะครับ เขาก็จะได้ตังค์ฝ่ายเดียว <laughs> กลัวโว้ยกลัวโว้ย โอ้โว้โว้ใจเย็นใจเย็น โอเคเขาปาดอกว่าวผมก็เลยเอา creep นะครับ โอเค <laughs> ถอยตาม step นะครับ ตาม step โอเค เนี่ยเห็นไหมเขาต้องออกนะครับ เออ ออกดิผมเนี่ยต้องออกละโอเคครับ ประมาณนี้ คือ ตัวเราก็สู้เขาได้นะครับ แต่แบบผมไม่เคยหนึ่งหนึ่งกับฟอร์เรนนะครับ ก็อาจจะกลัวๆหน่อยนะครับ เล่นติดป้อม จริงๆ ถ้าผม สกอร์ศูนย์ศูนย์ไปถึง late game เนี่ย แบบของผมตันยังไงผมก็สู้ได้นะครับ แต่คือมันจะน่าเกลียดเกินไปนะ <laughs> ก็คือแบบคุณฟอร์เรนเขาก็ต้องแบบเฮ้ยก็ออกมาบ้างไม่งั้นจะสู้ได้ไงใช่ไหมครับ เพราะว่า late game ยังไงตัวเราก็ชนะอยู่แล้วเนาะ แต่คือแบบ เนี่ยเออ เขาก็พยายามกดดันให้ผมเข้าไปนะครับ นี่นี่ <laughs> จะล่อผมอย่างเดียวเลย เนี่ยผมไม่ได้เวลด้วยนะครับ คือเขายืนแบบ ยืนกดดันมาก ถ้าผมเข้าไปผมก็ตาย ดูเลือดผมดิ <laughs> ขอโทษ หนีไป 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 อืม จะขึ้นเอามีอาร์มด้วยนะ ชุดเดียวตายจริงๆนะครับ นี่เขาพิมพ์อยู่ ผมยอมแพ้เลยได้ไหม จะพิมพ์ตอบมา มา โอ้ยโอ้ยเฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น มันโดนเปิดก่อนอะชิบหายแล้ว ไม่มี skill สองหนีด้วย น่าจะล่วงครับ โอเค ก็ช็อตนี้ ผมกำลังพิมพ์ตอบคุณอยู่ คุณใจเย็นๆนะ <laughs> ใจเย็นๆ แล้วเขามีโบเคนด้วยเนี่ย ผมป้อมผมจะแตกไหมเนี่ย เห็นไหมครับ ตังเขานำผมตั้ง สองพัน เขามีล้างด้วยนะครับ มี Purify อีกนะครับ คือสุดมากอะผมเสียป้อมเลยเมื่อกี้พิมพ์อยู่ ดูมีของแล้ว <laughs> เออแบบนี้เรียกว่ามีเหรอ พี่ชาย ผมตั้ง สี่พัน คูณ หกพัน อะ ใจเย็นๆ <laughs> แถวบ้านเรียกไม่มีนะแบบเนี้ย เสียป้อมด้วยนะครับ ผมเล่นยากเลย ถ้าผมพลาดอีกผมก็ตายนะครับ อ่าหนี โอเค เนี่ยคือรูปเกมมันเปลี่ยนไปเลยนะครับ คือผมเสียป้อมแรกด้วยนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งตัวเฉยๆหรอก ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ถึงตั้งตัวก็อาจจะตายนะครับ แต่เมื่อกี้ผมก็คงไม่แหลมขนาดนั้นนะครับ แล้วผมก็ถามว่าเคียวตายเกิดออฟออกได้ปกติใช่ไหม เขาก็บอกว่าได้นะครับ โอเค โอ้ เข้ามาแล้ว โอ้ ผมโดนสอง โอ้โห โอ้โห ผมโดนจิ้มสองทีเองเนี่ย ผมว่าผมตายเรียบร้อย คือ มันแรงเกินไปนะครับ ตังเขานำผมสองพันอ่ะ คือของมันต่างกันนะครับ ผมโดนลำสอง สองดอกผมก็ตายละ คือคุณฟอร์เรนเนี่ยเขากะเอาชุดเดียวผมตายนะครับ ไม่ให้ผมเถียงเลย เพราะว่าถ้าเขาออกแท้งไปยังไงเขาลำผมไม่ตายผมสวนเขาทีเดียวตายนะครับ ถ้า late game นะ เขาเลยออกเป็น damage ไปเลยนะครับ หรืออาจจะเป็นเซตของเขาอยู่แล้วนะ ต้นเกมแบบนี้แหละ <laughs> จริงครับจริง ผมก็บอกไปนะครับว่าเพิ่งเคยหนึ่งหนึ่งกับฟอร์เรนนะครับ อันเลนชนะขาด <laughs> จริงครับ คือตัว ท้ายเกมนี่คือเราชนะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แบบกระโดดไปก็ตายแล้ว อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับ ไม่ได้เพราะว่าเขาลำกากหรือไม่กากนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าจะลำได้หรือลำไม่ได้นะครับ คือตัวมันชนะทางอยู่แล้วนะ ถ้าไม่ช่ำเหมือนมหาเทพลำสังหารกับคุณฟลอเรนซี่นะ คือผมสามารถ กดได้ ผมคิดว่าผมกดได้นะครับ ถ้าไม่ช่ำแบบนี้นะครับ โอเคครับ ฟันรอนะครับ ล็อกโดน โอเค skill หนึ่งนะครับ skill สองเอคิว โอเค น่าจะตายครับ ตีตี โอเคครับ คือเนี่ยเห็นไหม ตัวเราคือเขาไม่ได้ขยับเลย <laughs> เมื่อกี้ ไม่รู้ว่าเขาไม่มีล้างหรือเปล่านะครับ จังหวะเมื่อกี้ผมไม่เห็นเขากดล้างออกเลย เมื่อกี้มัวแต่พิมพ์ลืมเอาป้อมเลย <laughs> ชิบหายละ เขาเกิดด้วยนะครับ ผมว่าผมตายไหลวะช็อตนี้ผมก็พลาดนะครับ ผมลืมไปว่าแบบ ตัวเขาเป็นฟอร์เรนนะครับ คือถ้าเกิดเป็นอาเลนด้วยกันเนี่ย คือเขาจะมีแค่ skill สองมาปุ๊บ แล้วเขาจะไม่ยืดระยะมาได้ขนาดนี้นะครับ เมื่อกี้เขาชิ่ง creep มา ไม่ได้ทันตั้งตัวนะครับ เนี่ย ulti ช้าไปด้วยนะครับ เขา true damage อีกผมก็ตายเลย เออ ประมาณนี้ เมื่อกี้กด ulti ช้าไปนะครับ พลาด มัวแต่จะพิมพ์เว้ย ผมตื่นเต้นมากเลยนะ คือแบบเคยแข่งกับครั้งแรกนะครับ ผมโคตรตื่นเต้นอ่ะ ตอนแข่งอ่ะ คือแบบมือสั่นอ่ะ ไม่เคยแข่งกับฟอร์เรนเลยนะครับ แล้วมาเจอทีก็เป็นฟอร์เรนแข็งแกร่งเลย โอ้ ฟอร์เรนเปิดแล้ว โอเค ผมล็อกขาได้นะครับ โอ้โห ผมกด ulti ช้าไปอะช็อตเนี้ย เขา true damage ด้วยนะครับ ลงมาเลือดน้อยเขาก็ตีทะลุเกราะอยู่ดี ถ้าเมื่อกี้ผม เมื่อกี้ผมพลาดนะครับ ถ้าผมกด ulti ไวกว่านี้ก็น่าจะฆ่าได้นะครับ ติดแบบติดเป็นนิสัยเวลาหนึ่งหนึ่งกับอเลน เจอแต่หนึ่งหนึ่งกับอเลน ไม่เคยเจอหนึ่งหนึ่งกับฟอร์เรนเลย <laughs> ลองลองลองแล้ว โอเคครับ เขาหายไปไหนวะ อ๋อชิอยู่นี่ ชิบหายละ โอ้ไม่ทันกด ulti เลย <laughs> ติดนิสัยอ่ะ เออ ไม่ทันกด ulti เลย เฮ้ย ลำโคตรช่ำอ่ะ เมื่อกี้เห็นสามดอกว่าคือแบบไวมากแบบจุบจับจุบจับหายอ่ะ ผมหายเลยอ่ะ โอเคครับ เออเขาบอกว่าถ้าคุณ ulti ผมก็ตายนานแล้ว จริงๆนะครับ ถ้าเกิดอเลน ulti เปิดคือมันชนะนะครับ แต่ผมแบบ ไม่ทันกดนะครับ บางช็อตอะไรเงี้ย ไม่ทันกด <laughs> ผมบอกไม่ไม่ชินนะครับ เขาบอกไม่มีล้าง อ๋อ คือถ้าผม ulti ไปเขาไม่มีล้างนะ โอเค ล้างมัน cooldown เขากดไปตอนไหนวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ยผม ulti แล้ว จะตายอีกไหมเนี่ย โอ้ยนี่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  โอ้ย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 โยกโยกโยก <laughs> เขาจะโยกใส่ผมว่ะ เฮ้ย คุณฟอร์เรนเขาบอกว่ามันยืดระยะได้จริงๆนะครับ ผมลองถามแล้ว เพื่อนๆก็ต้องลองแล้วนะครับ เป็น step ของมหาเทพลำสังหารนะครับ เขาเรียกท่านี้ว่า ท่าโยกเอวนะครับ <laughs> ท่าโยกเอวโคตรฮา อยู่นี่หรือเปล่า โอเค ulti นะครับ โอเค ล็อกขาสวย เนี่ยเห็นไหมผมรอเขาจิ้มมาแล้วก็ล็อกขานะ ดูดิ ผมแบบลงมา <laughs> โคตรแรงเลย ตายนะครับ ล็อกขา skill หนึ่งคือตายแล้ว อันนี้ late game นะครับ ผมมีตายเกิดด้วยเนี่ย ตอนเนี้ยรูปเกมจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ คือผมจะเปลี่ยนมาเป็นคนคุมเกมแทนนะครับ ฟอร์เรนได้ต้นถึงกลางเกมนะครับ คือถ้าช่ำจริงๆแบบของนำก็ สู้ผมได้ชิวๆนะครับ ถ้าผมของตันอะผม damage มันเวอร์เกินนะครับ ตัวเรามัน damage เวอร์ไปนะครับ เขาบอกว่าผมกดยอมเลยนะ เฮ้ยใจเย็นดิ ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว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 ขอก่อนนะครับ ลองอีกตัวหนึ่งว่ามันจะสู้ได้จริงไหมนะครับ คือแบบผมจะขาดจริงไหมนะ เพราะว่าสู้ไปเหมือนก็รู้ผลอยู่แล้วนะครับ อืม โอเคครับ นี่อันดับหนึ่งบอกเลยนะครับ พิวแค่ไหนก็สู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า late game คือของมันแรงจริงนะครับ คือที่ผมโดนไปห้าตัวเนี่ยเพราะว่าของเขานำผมนะครับ ตอนนั้นอะแบบตังนำสองพันสามพันฉีกไปเรื่อยๆนะครับ จน ผมของมาแบบตามทันเนี่ยคือแบบของเท่านะครับ ดูดิเขาไม่กล้าออกมาเลยนะครับ คือแค่ผม ulti ก็แตกแล้วโอเค ออกรองเท้าเป็นสลิกสติงนะครับ ต้านสถานะถ้าเราติดคีนะโอเค ดูนะครับว่า <laughs> ของตันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ต้อง ดูกันนะครับโอเค เนี่ยครับโอเค ulti โอเคครับ หนึ่งโอเค ยูสอง <laughs> ดูดิ คือตัวมันชนะอยู่แล้ว ผมใช้ล็อกขาแค่รอบเดียวนะครับ ulti ล็อกขา skill หนึ่งยังไม่ได้กด เอ คิว เลยนะ โอเคครับ ก็ให้มันจบประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันก็น่าจะรู้ผลกันแล้วนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ใช้ตายเกิดเลย ก็อาจจะมีบางช็อตที่แบบ ฆ่าผมได้นะครับ เพราะว่าอาจจะมีจังหวะมี Purify หรือว่ามีล้างใช่ไหม แต่ถ้าเกิด คุณมหาเทพลำสังหารเขาไม่มีนะครับ ตัวเราชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เล่นไปก็รู้ผลอยู่แล้วครับ ก็เลยพอกันแค่นี้ดีกว่าครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ก็จบลงประมาณนี้นะครับ เกม Allain แข็งแกร่งกับฟอร์เรนแข็งแกร่งก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างส่วนตัวของผมผมขอสรุปว่า ช่วงต้นเกมเนี่ย ผมแพ้ฟอร์เรนนะ กลางเกมดูว่าใครตังนำนะครับ คนนั้นจะสู้ได้ ส่วน late game Allain สู้ได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าเกิดฟอร์เรนไม่มีล้างคือจบนะครับ ตัวมันมีล็อกขาด้วย คือมันชนะทางนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับ หกพัน sub นะครับ <laughs> ไม่คิดว่ามันจะขึ้นไวขนาดนี้ ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ ทุกๆท่านเลยก็ต่อจากนี้ก็ฝากตัวด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ ไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดกระดิ่ง